ค่ะ ไป เอาลองนั่ง ไป5 4 3 2
รีบป่ะครับวันนี้
ไม่รีบจ้ะ
ไม่รีบค่ะ
อ๋อเพราะงานอยู่ใกล้มาก
เฮ้ย มีงานเดียวค่ะพี่เล็ก
มีงานเดียว
อ๋อ
โอเคค่ะอันเริ่มเลยนะคะพี่เล็กพูดถึงทริปลาวหน่อยค่ะที่ไปล่าสุดหวานใจเราก็ไปส่งแล้วก็ไปรับ
ครับ
ไปรับเออ
ด้วย
ใช่ครับผมก
ทำไมหวานขนาดนั้น
็ คือจริงๆมันเป็นทริปที่คือเล็กอะปิดกล้องละครครับผม
อืม
แล้วช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่ละครอาจจะยัง เปิดไม่เยอะ
อืม
เราก็เลยแบบยังไม่ได้มี อะไรที่รอเปิดต่อ
ค่ะ
เราก็เลยแบบ อยากหาอะไรทำอยากเปิดประสบการณ์อะไรตัวเองใหม่ๆครับผมก็เลยแบบคิดขึ้นมาอยากไปลาวอยากไปเที่ยวคนเดียว
อืม อืม
เอามาเที่ยวคนเดียวดูเราจะได้แบบลองอยู่คนเดียวบ้างแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าจะอยู่คนเดียวนะหมายถึงว่า
อืม เออ
ลองไปเที่ยวคนเดียวลองไปเปิดประสบการณ์อะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยทำครับผมแล้วก็จะได้ทำคอนเทนต์ไปในตัวด้วยลงช่องตัวเองอะไรเงี้ย
อืม อืม
แสดงว่าทริปนี้ก็คือบอกน้องเลยว่าอยากไปคนเดียว
ใช่แต่น้องไม่ว่าแล้วก็ไม่ว่างอยู่แล้วด้วย
อ่า
ใช่เราก็เลยแบบอ่ะเราว่างอ่ะมันว่างเราก็เลย ลองดูครับผมอย่างที่พูดไปในคลิปอะถ้าเกิดใครได้ดูคลิปเราแล้วพ่อแม่ไงงงเลย
อืม
ว่าแบบคิดยังไง
ถึงจะไป
แบบขึ้นมาคุยเลยแบบนึกว่ามีปัญหาชีวิตมีปัญหาถึงแบบ
อืม
จู่ๆหนีไปเที่ยวคนเดียวอะไรเงี้ย
ตอนที่บอกว่าน้องว่าจะไปคนเดียวอ่ะน้องเขาว่ายังไงบ้างคะ
เออรู้สึกยังไงบอกว่าไงบ้าง
น้องก็บอกว่าก็ลองดูเพราะว่าเราเองก็
อืม
เรียกว่าอะไรอะ ช่อง YouTube เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งในงานของเราแล้วตอนนี้มันก็ถือเป็นการเปิดประสบการณ์ด้านการทำงานใหม่ๆของเราด้วย
อืม อืมอาจจะไปเที่ยวคือเขาก็ช่วยจัดเตรียมของแล้วก็ไปส่งอย่างนี้ด้วยไหมคะ
เออ moment ที่เขาไปส่งอ่ะเป็นไงบ้าง
ไม่ได้ คือดีใจมากเพราะว่าเราอ่ะตอนแรกจริงๆอ่ะเราจะไปต้องไปสถานีรถไฟคนเดียว
อืม
แบบ ก็จะเหงาๆอ่ะ
เออ
แต่ว่าก็โชคดีที่แบบน้องเขาบอกว่าเอ้ยเสร็จงานเร็วเดี๋ยวไปส่งได้พาไปส่งขอไปส่งอะไรเงี้ยก็เลยมีน้องมานั่งรอรถไฟด้วยก็
อืม
happy
แต่เขาก็ทักว่าแบบโสดไปเที่ยว
เอ
เออตลกตลก
เออ
อ
ดีตลก
อันนั้นรู้สึก
อันนี้
ดี
เออ
ก็ตลกใช่ไหมคะ
ตลกดีตลกดี
อืมเขามีทำใจไหมคะว่าอุ้ยแฟนจะออกห่างจากร่างห่างจากกายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
4 วันเอง
<laughs> สี่วันค่ะ
ก็หลายวันไง
เฮ้ยแป๊บเดียวเอง
ของคนมีแฟนนะพี่เล็ก
หลายวันเออ
ไม่แต่ว่ามันคือน้องก็มีงานทุกวันไง
อ่า
เอ อคือจริงๆเนาะถ้าเกิดน้องว่างอ่ะเราไม่อยากไปเราก็
อืม
จะไปหาน้องไง เวลาที่เราคิด plan เวลาคิดการไปเที่ยวหรือว่าไป จริงๆตอนนี้มีคิด plan ที่จะไป ที่อื่นต่อเพราะว่าทำออกมาแล้วเหมือนคนดูเยอะคนแบบ
อ่า อืม
เราเองสนุกด้วยแล้วคนดูก็ชอบด้วย
อืม
ก็เลยแต่ว่าทริปต่อๆไปอ่ะก็จะแบบเราต้องดูวันที่ อยากดูวันที่น้องไม่ว่าง
อืม
น้องจะได้ไม่ต้องไปไม่ใช่
<laughs> อ้าว
อยากดูวันที่น้องไม่ว่างเพื่อเราไม่อยากให้น้องอยู่กรุงเทพแบบว่างๆแล้วก็เราไม่อยู่ไงก็อยากให้แบบเป็นวันที่น้องทำงานเราจะได้อ่ะ
อ่า อืม
ต่างคนต่างไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ทริปต่อไปก็ยังคิดจะไปคนเดียวอยู่
ก็
ก็ คิดครับผมเพราะว่ามัน เรียกว่ามันสนุกอีกแบบพูดอย่างนี้ดีกว่าแล้วเราไม่เคยแล้วเราได้ลองทำอ่ะมันก็สนุกดีแล้วแบบเราได้ไปแบบ
อืม
ไปเจออะไรที่เราไม่เคยเจออ่ะแล้วเล็กคิดงี้ด้วยนะว่าเล็กอาจจะไม่ไปแบบประเทศที่เราเคยไปแล้วหรือว่าเป็นประเทศที่มันท่องเที่ยวแบบคนไปเยอะๆอะไรเงี้ยอยากไปแบบ
อันซีนอย่างเงี้ยค่ะ
เออใช้คำนั้นก็ได้แบบอะไรที่มัน
อืม
อยากไปที่ใหม่
คนไม่ค่อยไปหรือว่าแบบหรือว่าเป็นประสบการณ์ที่ อาจจะ ทุกคนสามารถดูแล้ว ตามไปแบบเราได้อะไรเงี้ย
อืม
ๆคือใช้คำว่าติดใจได้ไหมพี่เล็กติดใจกับการไปใช้ชีวิตคนเดียว
ไปเที่ยวคนเดียวไปเที่ยวคนเดียว
เออ
ชอบเริ่มชอบเนี่ยอยากจะชิมลางแล้ว
คือ ใช้คำว่าเราไปที่เรารู้คือก่อนไปลาวก่อนไปทริปลาวเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถทำได้หรือเปล่า
ค่ะ
เพราะว่าที่ผ่านมาทั้งชีวิตเราก็เที่ยวไม่เคยเที่ยวคนเดียวอ่ะ
อืม อืม
แต่พอไปแล้วเรารู้ว่าทำได้อะไรนี้เราก็แบบเพราะว่าการจะไปเที่ยวครั้งหนึ่งอ่ะจริงๆแล้วมันไม่ได้จู่ๆจะไปก็ไปได้
อืม เออ
มันต้องแบบ บางทีไปกับพ่อแม่ต้องมาดูว่าพ่อแม่มีนัดหมอไหมน้องสาว
อ่า
น้องสาวต้องทำงานหรือเปล่าต้องลางานกี่วันพี่ชายว่างหรือเปล่าโบว่างไหมต้องมามันต้องจัดการคิวแต่ว่า พอมันเที่ยวคนเดียวอ่ะ เราดูแค่ของตัวเอง
อืม
มันก็จะมีสิ่งที่ง่ายกว่ามันอยู่ในนี้
อืมกับการไปเที่ยวคนเดียวอะค่ะเวลาเรามีความสุขเราจะแชร์กับใครดีคะพี่เล็ก
นะครับ
เออเคยคิดไหมเคยเจอเรื่องขำแล้วแบบอุ๊ยจะหัวเราะกับใคร
อืม ฉันจะหัวเราะกับใครอะไรเงี้ยมันจะมีความเหงานะ
นี่ไงก็แชร์กับแฟนๆรายการคนที่ดูรายการ
อ่าที่ช่องอะไรนะคะ
เออ ช่อง YouTube Alex T Official ครับผม
เออ
อาหารของเล็ก
พี่เล็กเที่ยวคนเดียวกับเที่ยวกับน้องอันไหนดีกว่ากัน
ดีคนละแบบ
เอ
เอ
อ safe
แต่เที่ยว
อ
มาก
น้องมีความสุขกว่าอยู่แล้ว
เอ้
เอ้ย
ยกับการที่ไปเที่ยวคนเดียวพี่เล็กเคยถามน้องว่าแบบต้องทำใจนานไหมที่แบบต้องห่างกันอะไรอย่างเงี้ยพี่เล็กเองอะได้ทำใจไหม
คือจริงๆอยู่กรุงเทพก็ไม่ได้ใกล้กันขนาดนั้นเพราะว่าน้องทำงานทุกวัน
อ๋อ
แบบวัน วีคนึงก็หาช่วงนี้หาโอกาสเจอกัน ค่อนข้างแบบยาก
อืม
เพราะว่าน้องก็ค่อนข้างยุ่ง
อืม
ใช่ไหมว่าเวลาเราจะไปเที่ยวเนี่ยเราก็ อย่างที่บอกเลยตัดสินใจไปต่อเมื่อน้องไม่ว่างให้น้องได้มีอะไรทำให้น้องได้ทำงานถ้าน้องว่างเราก็อยากไปหาน้อง
อืม แต่ว่าเขาก็เป็นห่วงนะเพราะเขาให้พรให้อะไรด้วยนะก่อนที่จะไป
ให้พรแบบสวดมนต์โมเมนต์นั้นเป็นไงบ้าง
สวดมนต์ปกปักรักษาแคล้วคลาดปลอดภัย
ก็ตามสไตล์โบอะไปเรื่อยไปเปื่อย
<laughs> ไม่ได้เปื่อยหรออืมแต่พอเที่ยวเสร็จเหมือนเราก็คิดถึงมากๆเลยนะครับแบบเซอร์ไพรส์ตอนที่เขามารับน้ำตาไหล
<laughs>
เออ
เซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์มากแล้วมันเหมือนแบบ
อืม
มันเป็นความรู้สึกที่มันไม่เคยเกิดขึ้นอ่ะ
อืม
เหมือนแบบเราไปอยู่คนเดียวมา3-4 วันแล้วแบบ
อืม
กลับมากรุงเทพตอนแรกก็ดีใจแล้วเอ้ยเดี๋ยวจะได้เจอคนไทยแล้วอะไรเงี้ยได้เข้าประเทศไทยแล้วอะไรเงี้ยก็แต่พอน้องมารับเราก็รู้สึกแบบ
เออ
โอ้โหคือมันเหมือนแบบเราอาจจะแค่พูดอาจจะเหมือนเวอร์มันไปแค่3-4 วันแต่แบบเรากลับมาแล้วแบบมีคนที่เรา รักมารอรับอะเซอร์ไพรส์แล้วเราไม่รู้ด้วยมันก็เลยแบ
อืม
อ๋อก็คือ
อืม
บมีอารมณ์ emotional นิดนึง
อืมแต่เขาก็บอกว่า
อืม
พร้อมหรือยังที่จะ หนึ่งสองสามสี่เขาทักว่าเขาเป็นคนโสดอ่ะพี่
<laughs> เฮ้ยตลก
เออ
อืม
ขอบคุณพร้อมจะมีแฟนหรือยัง
ใช่
เออ
อืมเพราะอันนี้เขาแซว เฉยๆใช่ไหมคะ
แซวเฉยๆน้องก็
อืม
เขาว่าจะบอกในไลน์หรือเปล่าว่าเล็กใช้ชีวิตเหมือนแบบคนโสด
น้องขี้แซว
คนโสดเนี้
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ยติดใจเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออ
ไม่หรอกเพราะตอนเล็กไปน้องก็ลง story ว่าเออไปแล้วเออโสดแล้วนะคะอะไรอ่ะ
เออ
<laughs> บอกโสดแล้วนะคะ DM มาได้ของโบอ่ะ
เออ
คือกวนๆกันพี่ก็
กวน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 ๆ
อืม
ไม่คิดอะไรงั้นหรอกคือเราก็การไปเที่ยวคนเดียวเลยว่ามันไม่ได้หมายความว่าเราจะตัดขาดจากชีวิต
อืม
ของเราที่กรุงเทพ
อ่า
เราก็แค่แบบเหมือนเราโตมาขนาดนี้แล้วอะเราก็อยากแบบ
อืม
เราทำมาแทบทุกอย่างแล้วอะเราก็อยากลองหาทำอะไรที่มัน
อืม
เราไม่เคยทำดูบ้างไม่ได้หมายความว่าเราหลังจากนี้เราจะเที่ยวคนเดียวอย่างเดียว
อืม
มันก็ไม่ใช่
อย่างทริปของเราเองก็มีทริปสระผมเนี่ยมันเป็นไวรัลเนาะ
เออเล่าให้
ครับ
สระผมยุบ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 เยอะๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
ฟังหน่อยพี่เล็ก ตอนนั้นเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างตอนเขาแบบ
คือมันเป็นไวรัลมาก่อนหน้าเล็กอยู่แล้วเนาะมันมีคนที่อื่นที่
อืม
ใช่
ทำอะไรเงี้ยเล็กก็เลยแบบ
อืม
ไหนๆไปแล้วอยากไปเจอของจริง เพราะว่า จริงๆไปก็มีคนลาวหลายคนเหมือนกันว่าแบบจริงๆแล้วมันไม่ใช่มันไม่ได้เป็นแบบในคลิปเสมอไปคือร้านตั้งอุ้ย
อืม
ใช่
อืม
เออ อารยาครับอารยา
สายกินอะไรอะสายกินใช่ไหม
อารยา เอออะไรห้าสี่ถึงไหนแล้วนะ
อ่ะสระผม
เออเรา
อืม
คนลาวก็บอกว่าจริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปคือร้านทำผมเนี่ยเขาจะถามก่อนว่าจะล้างหน้าด้วยไหมถ้าล้างหน้าด้วยมันก็จะมีการนวดหน้าแต่จริงๆมันไม่รุนแรงเลยมันสบายมากตามในคลิปเลยมันสบายมากจริง
อืม อ่า อ่า เห็นเขาบอกว่าคนลาวที่นั่นรู้จักพี่อเล็กแต่ว่าคนที่สระให้คือเป็นคนเวียดนามถูกไหมคะ
ไม่รู้
ไม่รู้จักเล็กใช่
ไม่รู้จักเขาเลยจัดเต็มให้
จัดเต็มให้มีทุบปับปับ
เออ
ปั๊บปั๊บ
ปับแต่ไม่เจ็บนะสบายจริงๆใครไปลาวเนี่ยเรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง
เออ
activity ที่ควรลองทำ
อืมแปลว่าติดใจเนาะอาจจะไปอีกครั้ง
อาจจะไปเมืองอื่นๆบ้าง
ไปที่อื่นดีกว่า
เออ
คือไม่ได้ที่ไปไม่ดีนะแต่ว่าเราก็อยากไปแบบ หลายๆที่อะไร
วางไว้โซนไหนครับว่าที่จะไปอื่นๆอีกอืม
เออ
คือเล็กไม่เคยนั่งรถไฟด้วยไม่เคยนั่งรถไฟแบบนอน
อืม
แล้วว่ารอบที่ไปลาวเนี่ยได้นั่งรถไฟแบบนอนไป
เป็นใครใช่ไหม
ใช่แล้วก็จริงๆก็ดูแบบ เมืองหรือว่าประเทศหรือว่าที่เที่ยวที่มันนั่งรถไฟไปได้
อืม
เพราะว่ามันเป็นอีก มันเป็น คือเอาจริงๆค่าใช้จ่ายอ่ะเดี๋ยวนี้เครื่องบินมันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้น รถต่างๆมันก็ราคาจริงๆการเดินทางราคามันแทบจะเท่ากันหมดแล้วอะ
อืม
แต่ว่าการนั่งรถไฟมันอาจจะใช้เวลานานเนาะแล้วก็อาจจะ
อืม
คนอาจจะมองไม่ได้สะดวกสบายมากอะไรเงี้ยแต่ว่าเรียกว่ามันเป็นอีก feel หนึ่งของการไปเที่ยวที่มันค่อนข้าง มันได้เห็นอะไรเยอะกว่าเดิม
อืม
จากปกติเล็กเองก็เอะอะก็ขึ้นเครื่องบินอ่ะแต่พอได้นั่งรถไฟแล้วมันแบบ เออมันได้ประสบการณ์ที่แตกต่าง
อันนี้คือเป็นครั้งแรกเลยไหมคะที่แบบนั่งรถไฟใช่ไหม
นั่งรถไฟนอนใช่
อ๋อ
รถไฟไปที่อื่นอ่ะเคยนั่งแล้ว
อืม ก็เลยอยากจะไปแบบรถไฟอีกในทริปอื่นๆประเทศอื่น
ดีดี ใช่ใช่นี่คือตอนนี้คือเก่งมากรู้ว่า
ๆอืม
รถไฟบ้านเราอ่ะ
อ่า
ไปตรงไหนได้บ้าง
อืม
ใช่จังหวัดไหนไปไม่ได้มันมีจังหวัดที่แบบเราอยากไปแต่แบบอ๋อรถไฟไม่ผ่านอะไรเงี้ย
อืมแปลว่าประสบการณ์ที่ไปก็คือประสบการณ์ดีถูกไหมคะ
ดีดีครับดีมากได้เปิดโลกได้เปิดโลก
เพราะว่าหลายคน เพราะหลายคนที่ไปรถไฟบางครั้งก็อาจจะแบบไม่ค่อยดีเลยแต่ว่าเราก็ไปลองให้แล้วถูกไหม
ใช่ใช่ไปนั่งไปนอนอยู่ในโบกี้รถไฟแล้วมีแบบ
เออ
พนักงานก็แบบโอ้อเล็กอเล็ก
<laughs> เขาจำได้แล้วเราทำตัวยังไงครับตอนนั้น
อยู่เยอะเขาจำได้ ก็อยู่ในห้องครับไม่ได้ทำอะไรก็นอน
<laughs> เออ
ดูหนังอะไรเงี้ยแต่สนุกมาก
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือไปลาวเล็กเล็กไม่รู้จริงๆ
ค่ะ
ไม่รู้จริงๆว่าเขารู้จักเล็กขนาดนี้
อืมถือว่าเป็นเช็คเรตติ้งแบบไกลๆเนาะ
เออ
คือไม่รู้จริงๆเราก็เลยแบบรู้เราก็เลยทำตัวชิวๆของเราอะ เราก็ ไม่รู้จริงๆหน้าเนอร์ก็ไม่ได้แต่ง
อืม
แบบผมก็ แต่งตัวแบบสบายๆสุดๆเลยอ่ะแต่ว่ากลายเป็นแบบคนที่นู่นรู้จักเราหมดเราก็อ๋อเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
อืม เขาเข้ามาทักยังไงบ้างคะคนลาว
เขาก็เข้ามาแบบเออเขาพูดภาษาไทยเลยส่วนใหญ่แบบพี่อเล็กขอถ่ายรูปหน่อยอย่างนี้เลย
อืม อืมบอกว่าติดตามผลงาน
แต่แบบ ใช่แล้วก็ช่วงที่เล็กไปมีละคร on air อยู่ด้วยไง
อ่า
แล้วทางนู้นน่ะเขาดูช่องสาม
อืมแต่ว่าก็ตีตลาดของเราได้
อืม
เ
เลยเอ
ใช่ครับผม
อ
ออ
มีงานที่ลาวจ้างได้ครับผม
เออ
<laughs> เออ
ตอนส่งออกอ่ะ
อ่ะ
พี่เล็กอีกเรื่องหนึ่งถามถึงเรื่องโบกมือลาหนวดเคราที่คางของตัวเองนิด
ทำไม
อืม
นึง
อ่ะ
มันขยี้ใจมากเลยค่ะพี่เล็ก
เออมันขยี้ใจสาวๆแบบมันกล้าวใจเหลือเก
อืม เพราะพี่โบก็บิอกว่าอุ้ยจักรจีดีค่ะ
น
เออ
เออ
<laughs> ได้
<laughs> ก็ จริงๆอยากไว้เหมือนกันแต่ว่าเราอ่ะคือมันเป็นการไว้ที่แบบยาวที่สุดในชีวิตเราครั้งแรกแล้วเราไม่รู้วิธีการแบบ
อืม เลมอะไรอย่างเงี้ยเหรอตัดแต่งอย่างเงี้
เออ
เล็มอ่ะเออไม่รู้วิธีการตัดแต่งจริงๆตอนแรกโทรไปถามไอ้เฟยแต่ว่ามีวันหนึ่งลงมาห้องกินข้าวที่บ้านแล้วแบบ
ยเหรอคะ อืม อืม
เออเจอป้ามาป้าก็ถามว่าจะไว้อีกนานแค่ไหน
อุ้ย
เออ
ประมาณไม่ปลื้มเหรอคะ
อยากเขาอยากรู้
อ่า
จะไว้อีกนานแค่ไหน แล้วแม่ก็พูดขึ้นมาว่าเออดูสกปรก
<laughs> เอารู้สึกยังไงคะ
เออ
เราแบบบั่นทอนเลยไหมคะ
วันรุ่งขึ้นก็เลยโกนเลย
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ครับผมแต่ว่ามันเราเองก็รู้สึกไปแหละว่ามันเราด้วยความพอมันไม่ได้
อืม
เล็มไม่ได้ตัดแต่งอะเนาะมันก็จะมีความแบบฟูฟูชี้ไปชี้มาดูไม่เนียบอะไรเงี้ย
เออ
แสดงว่า
ใน
ก็เลยโกน
จำใจลาเหรอคะจำใจลา
คือมันอยู่มาเดือนกว่าเราก็แบบพอโกนเราก็ไม่ชินหน้าตัวเอง
อื ม
ในอนาคตนี่มีโอกาสกลับมาไว้อีกไหมคะพี่เล็ก
ต้องรู้วิธีก่อนรู้วิธีการก่อนฮะ
คิดว่าไหม
อืม
มีแบบมีธงในฝันปะไปถึงขั้นบอยอะไรอย่างเงี้ยถึงขั้นพี่บอยขนาดนั้นแบบมีปะ
อยากทรงไหนพี่บอย
จริงๆมีทรงที่อยากแต่คืออันนี้ต้องไปติดตามในละครเรื่องต่อไปที่กำลัง on air
อ่
อ่
ชื่อสายรัก
า
า
สายเลือด
อ่า
เรื่องนั้นอ่ะไว้หนวดไว้เครา
อ
เออื
เออแต่ว่าเป็นเอฟเฟกต์
ม เป็นเอฟเฟกต์เราไว้ข้างบน
ไว้เป็นเอฟเฟกต์หมดเลย
เออ
ข้างหน้าเลยโอ
ใช่ทำเอฟเฟก้ต์ไม่ได้แค่เอามาแปะนะแต่เป็นการแบบทำเอฟเฟกต์ทีละเส้นทีละเส้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืมพี่
ก็ติดตามได้ครับสายรักสายเลือดครับผมทางช่อง3เร็วๆนี้
พี่บอกว่าเดี๋ยวนี้พี่อเล็กก็ค่อนข้างแบบจะฉีกลุคออกไปอย่างเช่นไว้หนวดอาจจะมีทำผมบ้างล่าสุดก็ทำเล็บถูกไหม
ทำเล็บ
เล็บเคยทำนานแล้ว
อืม
โบหาแบบให้
อ่า
ไปร้านทำ
ทำไมช่วงนี้ต้องลายนี้เหรอคะ
เออมันดูมุ้งมิ้ง
จะไป เที่ยวทะเลเฉยๆครับผม
อ่า
ก็เลยทำเฉย
มันเป็นเรื่องปกติเนาะที่ผู้ชายสามารถแบบแต่งตัวอะไรจัดจ้านได้
ๆใช่เลยว่ายุคนี้มัน
อืม
อะไรก็ได้อะ ทำอะไรที่มันแบบเออเรามีความสุขไป
แค่นี้ก็โอเคนะ
อืม ใช่เราก็แบบ มันก็น่ารักดีอะเห็นไหม
เออโอเค
ก็
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เสิร์ฟ